เอาให้ดี
อันนี้พี่อันนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา มาแล้ว
แล้วแล้ว
อันนี้อันนี้เป็นเครื่องบินอะไรครับ
เดี๋ยว
เอฟสิบหก
พูดไม่ได้
เอฟสิบหกครับ
อ่ะ
เฮ้ยดูดูจากทรงแล้วเนี่ยผมว่าน่าเป็น เอฟ ยี่สิบเจ็ด
โอ้โห
เออ
เพราะอะไรพี่
ครับผมไปแล้วไปแล้ว
ดูก่อนว่า เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพับเสร็จแล้วจรวดกัฟจะบินไปไกลแค่ไหน
เออ อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งไกลแล้วครับ เอาแล้ว แล้ว
ไก่จะหมดแล้วนะจรวดเสร็จยัง
เฮ้ยเฮ้ยมันมีเทคนิคว่ะมันมีเทคนิคว่ะ มันมีเทคนิคว่ะ
เฮ้ย
แล้ว เป็นยังไงไหนลอง
เป็นกระโดดลูก
ไกลมากเมื่อกี้เห็นลอยออกออกไปจากที่ไลฟ์เลยอ่ะ
เฮ้ย
เออออกสตูเลยเออ
ไกลไปพี่ไกลไปไกลไป
ไม่แต่ว่า
สุดยอด